5 อาชีพของหญิงที่ห้ามแต่งงานด้วย
มีอยู่5อาชีพนะครับที่เขาว่ากันเขาว่านะครับไม่ใช่ผมว่าเป็นอาชีพของผู้หญิงซึ่งผู้ชายไม่ควรแต่งงานด้วยฟังแล้วก็อย่าจิตเกิดนะดูจิตเอาไว้นะหายใจลึกๆอาชีพแรกเลยก็คือเลขานุการ อาชีพที่2ครูบาอาจารย์ อาจารย์หญิงทั้งหลาย 3นักบัญชี 4แพทย์พยาบาล 5นักแสดงนักร้องเต้นกินดำกินทั้งหลาย เนี่ยใน5อาชีพเนี้ยแต่ละอาชีพเนี่ยคนสมัยก่อน เขาคงพูดถึงเอาไว้ว่าไม่น่าแต่งงานด้วย ถ้าเราอยู่ใน5อาชีพนี้เราก็ไม่ต้องตกใจนะครับเราอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ เรามานั่งดูกันว่าทำไมเขาถึงพูดกันแบบนั้น พวกเลขาครูนักบัญชีพยาบาลและแพทย์เนี่ย ทั้ง4ประเภทนี้เนี่ย เป็นคนที่มีกฎเกณฑ์เยอะ มีกฎกติกามากจำกฎกติกาแม่นเพราะเป็นคนฉลาด เป็นอาชีพของคนฉลาดนะครับ ฉลาดมากแต่ฉลาดทางโลกฉลาดมากก็ทุกข์มาก เอากฎเกณฑ์ไปครอบงำคนที่อยู่ข้างตัวก็คือสามี ลูกและบางทีก็ลามปามไปถึงพ่อแม่ตนเองพ่อแม่สามีด้วย ทุกคนต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ทำแบบนั้นผิดทำแบบนี้ไม่ใช่ฉันบอกแล้วใช่ไหมให้ทำอย่างนี้ทำไมไม่ทำกันอย่างนี้จิตเกิดอยู่ตลอดเวลาตายไปก็เรียบร้อยเลยนะครับถ้าจิตเป็นอกุศลส่วนใหญ่แบบนี้อาจจะเป็นเปรตกลับมาเฝ้าลูกเฝ้าสามีเลยก็ได้เป็นเปรตเฝ้าบ้านเลยห่วงบ้านห่วงของวุ่นวายไปหมด พวกเลขานุการในความจำจะแม่นจู้จี้ เพราะว่าเขาอาชีพก็เป็นอย่างนั้น พอมันอินกับบทกลับมาที่บ้านเนี่ย แยกตัวเองไม่ได้นะครับว่า เนี่ยสามีนะนี่เจ้านายนะยุ่งวุ่นวายไปหมดต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ หรือพวกครูก็เหมือนกันอัตตาตัวตนเข้ามายึดสั่งนู่นสั่งนี่ สั่งจนกระทั่งก้นตัวเองใหญ่ว่าไม่เคยลุกจากเก้าอี้เลยตอนสาวๆก็ก้นนิดเดียว พอแก่มากสั่งเด็กมากนิ้วชี้ยาวก้นใหญ่ ไม่ค่อยทำงานทำการสั่งนะคนนู้นสั่งคนนี้ผู้อาจารย์ก็หลงเคยตัวใครต่อว่าก็ไม่ได้เด็กต่อว่าก็โกรธนักศึกษาต่อว่าก็โกรธ เกิดอัตตาตัวตนเยอะแยะที่จะสั่งสอนชาวบ้านลืมสั่งสอนตนเอง ไม่รู้จักสอนตนเอง เป็นครูมาเป็นแสนแสนชาติมัวแต่สอนชาวบ้านเมื่อไหร่ล่ะครับจะสอนตนเอง นักบัญชีก็เหมือนกันเครียดเครียดในที่บริษัทเงินทองพลาดก็ไม่ได้เพราะบางทีต้องโกงให้เจ้านายโกงภาษีโกงเขาตัวเองก็มีนะครับนักบัญชีเป็นอะไรที่เครียดมากจะเป็นคนตรงไปตรงมาผิดนิดผิดหน่อยก็ไม่ยอมใครทะเลาะกับพวกฝ่ายขายทะเลาะกับฝ่ายผลิตอยู่ประจำ ชีวิตเครียดเครียดเครียดเอามาระบายกับลูกเอามาระบายกับสามี ก็คงไม่ทุกคนนะครับ กฎเกณฑ์กติกาเยอะมากต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้ พยาบาลก็เหมือนกัน ใหม่ๆหนุ่มๆก็นึกว่าโอ้ได้แฟนพยาบาลเอาอกเอาใจแต่ขอโทษนะครับเวลาหล่อนกลับมาบ้านหล่อนหมดแรงไม่เอาใจใครอีกแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้ว ดูแลคนป่วยมาเยอะแล้วหัดช่วยตัวเองกันซะบ้าง อ้าวกลายเป็นอย่างนั้นไปนะครับ พยาบาลหรือแพทย์เนี่ยบางทีคนเคารพยกย่องมากๆเนี่ยอัตตามเกิดฉันเก่งฉันแน่ ฉันเรียนเก่งที่สุดแล้วฉันมาเป็นแพทย์หญิงเนี่ยไม่มีผู้หญิงคนไหนเก่งเท่าฉันอีกแล้วเอนทรานคะแนนฉันสูงสุดทุกคนโง่หมดเลย ฉันเคยทำอะไรมาได้เนี่ยเพราะฉันทำมาแบบนั้นแบบนั้นกดดันไปที่ลูกกดดันไปที่สามีทำไมไม่ทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้ใครต่อว่าไม่ได้อีกแล้ว นี่แหละฉลาดทางโลกโง่ทางธรรมความรู้ท่วมหัวเอาตัวไปรอด มัวแต่รักษาคนอื่นรักษาใจตัวเองเป็นหรือเปล่า หาใจตัวเองเป็นหรือเปล่าจิตหรือใจเนี่ยมันไม่มีในกายภาคศาสตร์เรียนอนาโตมีมาหาไม่เจอหรอกครับ จิตหรือใจมันอยู่ที่ไหน มันต้องมาฝึกมาทำความเข้าใจมาสร้างกำลังสติเข้าไปดูจิตเข้าไปดูความคิดเข้าไปดูการของจิตของใจ ใช้ความฉลาดของตนเองให้ได้เรื่องได้ราวเอาความฉลาดนั่นแหละยูเทิร์นความคิดยูเทิร์นย้อนมาดูจิตย้อนดูใจของตนอย่าส่งออกไปข้างนอก นี่คือ4พวกแรกที่ไม่น่าแต่งงานด้วยเลขาครูบัญชีพยาบาลแพทย์ ผมรวมกับพยาบาลกับแพทย์ไว้ด้วยกันนะครับทีนี้ประเภทที่5นักแสดงนักร้องเต้นกินรำกิน คนพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วอาชีพเขา ทำให้เขาไม่มีเป็นตัวของตัวเอง ต้องอินกับบทอยู่เสมอทุกครั้งที่อินกับบทจิตมันจะเกิดอาการเป็นอกุศลต้องแยกให้ออก วันหลังถ้าฝึกเป็นแล้วนะครับจิตว่างๆแล้วจะแสดงเป็นบทไหนก็แสดงไป ผมว่าพระโสดาบันท่านก็แสดงบทได้จิตท่านว่างต้องแยกให้ออกนะครับจิตกับความคิดเป็นคนละตัวกัน แต่โดยทั่วไปแล้วนักแสดงนักร้องนั้นอารมณ์ของท่านจะสวิงแกว่งไปแกว่งมาอยู่ตลอดเวลาจิตมันจะเกิดอยู่ตลอดเวลาอินง่ายหัวเราะง่ายร้องไห้ง่ายแค้นง่ายโกรธง่าย ปล่อยตัวเองให้ไหลไปกับบทบาทหาตัวหาตนเองไม่เจอ ต่างกับสี่พวกแรกสี่พวกแรกอัตตาตัวตนเยอะแต่นักแสดงนักร้องนี่บางทีตัวตนหายไปหมด แต่ก็ไม่แน่นักร้องนักแสดงบางคนเย่อหยิ่งจองหอง อัตตาตัวตนเกิดขึ้นมาทันทีหลงตัวเองว่าสวยหลงตัวเองว่าหล่อ สิ่งพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้จิตเกิดอาการได้ง่ายๆดังนั้น ผมว่านะครับอย่าว่าแต่5อาชีพนี้เลยนี่เป็นที่เขาว่ากันมาผมว่าก็อาจจะมีอาชีพอื่นๆอีก ตราบใดที่เรายังไม่รู้จักตนเอง ยังไม่มีสติยังไม่รู้จักการสร้างกำลังสติ ย้อนเข้ามาดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรม จิตของเราก็จะเกิดอาการต่างๆจิตเกิดหนึ่งครั้งก็ไปก่อภพก่อชาติหนึ่งครั้งจิตเกิดเป็นอกุศลก็ไปที่ไม่ดีเป็นสัตว์ลงนรกหรือเจอเรื่องความคับแค้นใจในชาติต่อไป กรรมเก่าต่างๆนั่นคืออินพุตที่เข้ามา มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะโปรเซสกรรมเก่าพวกนี้อย่างไร เพื่อให้ได้เอาพุต ก็คือสภาวะของจิตออกมาเป็นอย่างไร ถ้าเอาพุตคือสภาวะของจิตออกมาดีเราก็ไปที่ดีขึ้นสวรรค์ไปเป็นคนไป แต่นั่นไม่ใช่หนทางแห่งการดับทุกข์ ถ้าเกิดสภาพของจิตออกมาติดลบเป็นอกุศลเราก็คงลงนรกเป็นสัตว์เป็นเปรตไป สิ่งที่ชาวพุทธต้องการมากๆเลยก็คือสภาพจิต เป็นความนิ่งความว่างไม่เป็นทั้งกุศลไม่เป็นทั้งอกุศล เป็นอะไรที่เราเรียกกันว่ากลางๆเป็นกลางๆจิตว่างๆนี่แหละครับคือสิ่งที่เราต้องการนี่จิตจะว่างได้เราก็ต้องเฝ้าดูมันก่อนก็คือมีสติเป็นตัว ดีเทคหรือเป็นตัว ดัชนีชี้วัดว่าจิตเกิดแล้วนะจิตเกิดแล้วนะเนี่ยเอาสติไปดูไปรู้ สติเป็นอะไรซึ่งพูดให้ฟังเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจมันต้องมาฝึกต้องมาปฏิบัติ เอาตัวเอากายเข้าไปแลกยอมเสียเวลาสักนิดหนึ่งไปที่วัด เพราะอาชีพพวกนี้เลขาครูบัญชีพยาบาลแพทย์นักแสดงเนี่ยจะบ่นอยู่ตลอดเวลาว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาเอาเถอะเอาไว้ตายเป็นศพแล้วถึงไปตอนนั้นก็จะเสียใจ แล้วก็ต้องมาร้องว่าเสียดายคนตายไม่ได้อ่าน แต่ผมก็ต้องขอแซวต่อว่าบางคนก็อ่านเยอะนะแพทย์พยาบาลอ่านถือธรรมะเยอะ ก็จะขอบอกว่าเสียดายอ่านแล้วไม่ปฏิบัติ ที่น่าเสียดายอีกรายหนึ่งก็คือทั้งอ่านทั้งปฏิบัติแต่ปฏิบัติผิด ฝึกมาเป็น10-20 ปียังไม่รู้เลยคือสติอะไร ฝึกไปก็มีแต่สร้างความทุกข์ให้คนรอบข้าง ถ้ามาถูกทางนะครับฝึกประมาณ7วันคนรอบข้างจะรับรู้ว่าเราเปลี่ยนแปลงไป เรามีความสุขในตัวเรามากขึ้นนั่นแหละเจอครูบาอาจารย์ที่ถูกต้องแล้วครับ